สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแนมอีกแล้วนะคะ ในช่อง ซี แนม สองสี่ห้า นะ วันนี้จะเป็น random นะคะ เขาลุ่มหลงมัวเมาในตัวคุณขนาดไหน จะไม่มีไพ่ให้เลือกนะคะ เพราะว่าเป็น random เนาะ ใครมาเจอคลิปนี้ คลิปนี้ก็เป็นของคุณนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็เก็บแต่สิ่งดีๆอะไรดีๆไปก็แล้วกันเนาะ ถ้าหากว่ามันไม่ใช่เรื่องของคุณก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เปิดไปดูคลิปอื่นได้นะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถคลิกติดต่อแนมได้ที่ลิงก์เพจหนอนแดง Delivery ข้างล่างนี้เลยนะคะ ข้างล่างคลิปแนมจะมีทำไว้ให้นะ มาเราจะใช้ไพ่ฟังใจนะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก่อนนะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างเนาะ ตั้งสมาธินะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง อ่ะ อะไรละกัน อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ตอนนี้ หกใบเนาะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง อากาศร้อนมากเลยนะคะ ช่วงนี้เนาะทุกคน <laughs> ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อ่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ตัวเขาเองอะเนาะ อ่ะ เลื่อนสักหน่อยนะ อืม ตัวเขาเองนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอะอยากจะมีคุณแบบ คือแบบไม่อยากที่จะเร่งรีบในความสัมพันธ์เนี้ย อยากที่จะค่อยๆไปเนาะ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปแบบเรื่อยๆอะไรเงี้ย เขามองว่าคุณน่ะเหมือนมีเวทมนต์เลยนะ เออ เหมือนมีเวทมนต์เลยอะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขามากนะ หรือความสัมพันธ์เนี้ยเป็นอะไรที่มีค่าสำหรับเขามากเนาะ คือเขาก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะมาได้เจอคุณอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอะเขาก็เลือกคุณแล้วนะเนี่ย จริงๆแล้วอะเขาเลือกที่อยากจะอยู่กับคุณอะไรกับคุณนะคะ จริงๆแล้วเนาะในผู้หญิงบรรดาทั้งหมดที่เข้ามาหรือผู้ชายก็ได้เนาะที่เข้ามาหาเขาทั้งหมดอะ ก็ไม่มีใครที่ทำให้เขาอะสามารถรู้สึกได้อย่างคุณ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละที่มันใช่อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาอยากที่จะแบบสู้ในความสัมพันธ์นี้หรืออยากที่จะมาเอาชนะใจของคุณนะ อืม เพราะว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าแบบใจเขาอะมีแต่คุณ เขารักคุณขนาดไหน ถึงแม้เขาอาจจะทำตัวเหมือนแบบ เออไม่ไม่คือยังไงอะชิลๆเหมือนแบบเอ๊ะสรุปว่ารู้สึกอะไรกับฉันจริงไหมหรือไม่รู้สึกแต่ความจริงเขารู้สึกกับคุณนะ อืมเขารู้สึกแล้วเขาเก็บคุณไปฝันถึงอะไรถึงด้วยนะแล้วเขาอะจริงๆแล้วเขาไม่อยากให้คุณรู้ว่าคุณน่ะแบบ คือมีอิทธิพลต่อใจเขาเอาเขาซะอยู่หมัดแบบบางทีเขาอาจจะไม่เคยยอมให้ใครเลยอะไรเงี้ย แต่แบบเฮ้ยทำไมเขาต้องมายอมให้กับคุณนะคุณเป็นผู้หญิงที่เหมือนเขาต้องแบบ คือแบบ ยอมให้มากที่สุดเลยมั้งในบรรดาผู้หญิงที่เขาเคยมีมาทั้งหมดหรือว่าในบรรดาคนที่เขาเคยเป็นแฟนมาอะไรเงี้ย คุณเป็นคนที่เหมือนแบบว่าคือ ทำให้เขาแบบต้องยอมมาสยบอะเออ ต้องทำให้เสือหรืออะไรเงี้ยยอมสยบเนาะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทำไมคุณถึงไปทำอะไรให้เขาแบบเออรู้สึกแบบนั้นเขาเองอะเขาก็มองนะว่าเหมือนแบบ คุณเองอะอาจจะดูเหมือนยากไม่ใช่ผู้หญิงที่เข้าหาง่ายเหมือนกันเนาะมีแบบคุณก็มีชั้นเชิงของคุณน่ะหรือว่าคุณก็แบบว่าคือถึงฉันจะชอบคุณแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าฉันจะแบบง่ายขนาดนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกอย่างนั้นนะแต่ว่าเขาก็อยากที่จะได้คุณมาอยากที่จะเอาชนะใจคุณเนาะอย่างที่บอกอืมอยากที่จะได้ความสัมพันธ์นี้เพราะว่าเหมือนเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นอะไรที่เหมือนเขาเลือกแล้วอะแล้วใช่อะสำหรับเขาอะคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วเขาก็อยากที่แบบ จะมีคุณอยู่อย่างเงี้ยเอออยู่กับเขาไปเรื่อยๆเขาแบบ เฮ้ยไม่อยากที่จะอยากได้คนอื่นแล้วนะคือแบบอยากได้คุณน่ะเออ อยากได้คุณแหละจริงๆแล้วอะอืม เอามา แล้วเรามาเข้าไคลแม็กซ์กันนะคะว่า เขา ลุ่มหลงมัวเมาคุณขนาดไหนเนาะ <laughs> มา เราจะใช้ไพ่สำหรับนี้นะคะ อืมศรัทธาปาฏิหาริย์นะ อ่ะ เขาลุ่มหลงมัวเมาคุณขนาดไหน นึกถึงหน้าเขานะเขาลุ่มหลงมัวเมาคุณขนาดไหน ไม่ใช่ไพ่ออกมาไม่ลุ่มหลงนะคงคงไม่หรอกนะ <laughs> พอดูแล้วจากอันแรกจากความรู้สึกก็ดูแบบเหมือนจะมีอารมณ์ ลุ่มหลงอยู่แล้วนะอะไรเงี้ย มาดูสิว่าเขาลุ่มหลงมัวเมาคุณขนาดไหนลุ่มหลง มัวเมา ในตัวของคุณขนาดไหน เขาลุ่มหลงคุณขนาดไหนนะ อืม อุ้ย เห็นเนาะอืม เอาอัน ตรงนี้แล้วกันนะคะ ขยับขึ้นมานิดนึงนะ อืม เขาลุ่มหลงคุณขนาดไหนเหรอ โอ้โห ก็โคตรลุ่มหลงเลยอะค่ะ ถ้ารักและบูชาคุณได้คุณจะบูชาคุณไปแล้วอะไรไปแล้วเนาะ เออ <chuckles> คุณเป็นเหมือนแบบคนที่แบบว่า เฮ้ย เอาเขาซะอยู่หมัดจริงๆนะ เหมือนอย่างไพ่ฟังใจเมื่อกี้เนาะ คุณเป็นคนที่เอาเขาซะอยู่หมัดจริงๆอะ เออ เนาะ แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าอยู่ดีๆอะ ความ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันมากมายขนาดเนี้ย ตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ เออ คุณอาจจะเป็นเหมือนแบบ เหมือนใครสักคนน่ะ ที่เขาแบบอยากจะดูแลปกป้อง ที่อยากจะแบบว่าอะไรอย่างงี้ด้วยนะ หรือว่าอาจจะมีสัญญาณอะไรสักอย่างด้วยนะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย คุณเนี่ยแหละเป็นคนที่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย เออ ความจริงอะ ถ้าคุณบอกว่า เฮ้ย อยากได้อะไรเขาก็คงที่จะทำให้ อยากที่จะทำให้อะนะ ถึงแม้แบบบางทีจะทำเหมือนว่าแบบไม่อยากจะยอมบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางทีอาจจะทำดูต่อต้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่ความจริงถ้าคุณอยากได้อะไรเขาอยากที่จะทำให้นะ เออ จริงๆแล้วอะเขาว่าอยากที่จะดูแลปกป้องคุณด้วยนะคะ อืม ดูแลปกป้องแบบเหมือนคุณเป็นคนที่แบบพิเศษอะสำหรับเขาอะ ที่เขาคิดว่าเขาจะต้องแบบว่าเหมือนดูแลคุณอย่างดีอะ เออ แบบอยากที่จะแบบ คืออยากที่แบบ <chuckles> จะดูแลปกป้องคุณน่ะ อืม เพราะเขามองว่าคุณน่ะเหมือนแบบ โอ้โฮ เป็นคนที่แบบนะ มีอิทธิพลหรือมีอะไรต่อจิตใจเขามากนะ จริงๆแล้วอะ อืม เป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยนะคะ อุ๊ย สำหรับเขาเนาะ อะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นผู้หญิงที่สวยและมีเสน่ห์นะสำหรับเขาอะ เออ แล้วก็มีอำนาจด้วย คุณเหมือนเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจในตัวหรือมีอำนาจต่อจิตใจเขา มีอำนาจต่อตัวเขาอะ อืม <chuckles> อย่างที่เขาไม่คิดว่า เฮ้ย แบบ เออ จะมีใครมาแบบมีอำนาจต่อเขาได้ขนาดนี้เหมือนกันนะ อืม จริงๆแล้วเนาะ อะ แล้วยังไงอีกคะ อะ นี่ Angel of Friendship คุณอาจจะเป็นเหมือนแบบทั้งเพื่อน ทั้งพี่ ทั้งน้องแบบเป็นได้ทุกอย่างอะ คือแบบคุณไม่ใช่แค่แฟนหรือคนรักอะ เออ คุณเหมือนเป็นแบบ อืม คือไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นนิสัยของ เอ๊ย เป็นเสน่ห์ของคุณด้วยนะ ตรงที่ว่าแบบ เออ คุณไม่ได้สักแต่ว่าแบบ เฮ้ย จะเป็นคนรักกันอย่างเดียว แต่ว่าคุณก็ยังเป็นเพื่อนให้เขาได้ด้วย เป็นที่ปรึกษาให้เขาได้ด้วย เป็นอะไรที่เขารู้สึกสบายใจเวลาอยู่ด้วยอะ อะ แล้วก็คุณน่ะอาจจะเป็นคนที่แบบ เฮ้ย จริงใจกับเขา อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่ค่อยเจอคนที่จริงใจสักเท่าไร หรืออะไรสักเท่าไรนะ แต่ว่าพอมาเจอคุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นอะไรที่แบบ จริงใจกับเขาอะแล้วแบบไอ้นี่กับเขาอะเออซึ่งมันทำให้เขารู้สึกดีมากนะ ใครๆก็ชอบอะเนาะคนที่แบบจริงใจคนที่แบบพูดความจริงคนที่ไม่โกหกคนที่ไม่มีอะไรปิดบังอะไรอย่างเงี้ยเออเขารู้สึกอย่างนั้นเขาลุ่มหลงคุณในส่วนเนี้ยของคุณด้วยนะ อืมเอ้ยส่วนใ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 นส่วนพวกนี้ของคุณด้วยนะอาแล้วไงต่อคะ อืม เขาลุ่มหลงคุณแค่ไหนนะ อืม โอ๊ยคิดถึงฝันถึงแหละดูออกเนี่ย Looking at the star ตอนกลางคืนหรืออะไรเงี้ยอาจจะคิดถึงฝันถึงคุณด้วยนะอืม อ๋อมองเห็นไหมเอ่ยมองเห็นอยู่เนาะ คิดถึงฝันถึงคุณอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ มองฟ้ามองดาวก็เห็นเป็นหน้าคุณอะไรเงี้ยโอ้หน้าหมั่นไส้ไหมเนาะหลงอะหลงแหละดูออกคือเห็นดาวก็ยังเห็นเป็นหน้าคุณอะไรเงี้ยอะ เขาคงจะแบบชอบที่จะได้แชทหาคุณด้วยนะ รอที่แบบจะได้รับข้อความจากคุณอะไรอย่างเงี้ยปกติเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ชอบแชทกับใครอะไรกับใครก็ได้นะคะแต่พอเป็นคุณปุ๊บ โอ้โฮทีนี้ชอบขึ้นมาเลยเชียว Tan skin เขาหลงใหลในผิวของคุณด้วยนะไม่ว่าผิวของคุณจะเป็นสีอะไรนะเขาชอบเนาะเออเขาชอบเขารู้สึกว่ามันดูแบบ ดูสิ มีความนวลเนียนน่ะเออถึงแม้จะมี tan skin ก็เถอะอยากที่แบบจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวกับคุณละมั้งเนาะ อืมอยากไปทะเลด้วยมั้งเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะคะก็แบบก็คงแบบอยากไปเที่ยวด้วยกันแหละเออ หลงใหลเนาะหลงใหลคุณอะไรเงี้ยหรือไม่เวลาอยู่กับคุณน่ะก็อาจจะเป็นเหมือนช่วงเวลาได้พักผ่อนของเขาอะเออเขาเลยแบบ เฮ้ยชอบอะอะไรอย่างเงี้ยหลงใหลคุณในส่วนนี้อะไรยังไงคะ อืม Tattoo or Pierce- piercing เนาะก็คือหมายถึงว่าคุณ <chuckles> คุณนี่เหมือนไปสลักสักจารึกจึกอยู่ในใจเขาเลยทีเดียว อืม หลงไม่หลงขนาดไหนมัวเมาไม่มัวเมาขนาดไหนคุณเหมือนแบบสลักจารึกอยู่ในใจเขาไปแล้วอะ เออ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคุณเนาะมันแบบเหมือน ตาตึงใจเขาไปแล้วอะอะ โรแมนติกนี่ไง โอ้โฮชอบช่วงเวลาที่ได้มีความโรแมนติกร่วมกันเนาะช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันมันเป็นเป็นช่วงเวลาที่มีค่าสำหรับเขาเนาะ เขาชอบเวลาได้อยู่กับคุณสองต่อสองอะชอบมากชอบมากเลยแหละอืม เดจาวู เขารู้สึกเหมือนว่าคุ้นเคยกับคุณมาก่อนนะ เออเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราอะเคยเจอกันที่ท่าน้ำหรือเปล่าอะไรเงี้ย แบบประมาณว่าเราเป็นคู่กันมาก่อนไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยเขาเหมือนเขารู้สึกลุ่มหลงคุณมานานน่ะ ไม่ได้แค่เพิ่งลุ่มหลงอะแต่ว่าลุ่มหลงคุณมานานแล้วนานมากแล้วอะไรเงี้ยอืม blonde hair เขาอาจจะชอบผมของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะมีผมสีอะไรก็เถอะหรือ ถ้าคุณไม่ได้คุณอาจจะมีผมสีบลอนด์ก็ได้ หรือถ้าไม่ได้มีผมสีบลอนด์เขารู้สึกว่า เขาลุ่มหลงในความแบบเฮ้ยบางทีคุณอาจจะดูภายนอกอะเป็นคนที่แบบเรียบร้อย เป็นคนที่เหมือนผ้าพับไว้เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเฮ้ยคุณก็มีด้านที่แบบแอบเซ็กซี่นะพอรู้จักคุณจริงๆหรือมีแอบด้านซนๆหรือมีด้านนู้นด้านนี้ที่แบบไม่น่าเชื่อว่าคุณจะมีอะเขาก็เลยหลงคุณเลยนะหลงอืมคาราโอเกะโอ้หลงในเสียงของคุณค่ะ หลงในเสียงของคุณชอบมาก ชอบที่จะได้ฟังเสียงชอบนะ เวลาคุณร้องเพลงกับเขาหรือร้องเพลงรักให้เขาเนี่ย เขาชอบชอบสุดๆ อืม เปิดฟังแล้วฟังอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าแบบ <chuckles> ชอบอะชอบในเสียงของคุณมากอะค่ะ อืม อะไรยังไงอีกคะ อืม หลงคุณยังไงอีก หลงมัวเมาในตัวคุณแค่ไหน เขาหลงมัวเมาในตัวคุณแค่ไหนอะ Isolation คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ เฮ้ย ไม่ค่อยอะไรอะ ไม่ คือมี มีช่วงเวลาแบบไม่ค่อยตามเขามากนักอะ มีโลก มีชีวิตของตัวเองอะ เออ มันทำให้เขาหลงคุณตรงนี้ด้วยนะ เหมือนแบบว่า เฮ้ย เขาอาจจะเจอผู้ แต่ผู้หญิงที่แบบคอยตามเขาอะไรเขางี้หรือเปล่า แต่พอคุณเป็นคนที่ไม่ตามปุ๊บ เขาเลยอยากที่จะวิ่งตามคุณนะ พอคุณแบบไม่วิ่งตามมีชีวิตของตัวเองอะ แบบฉันก็อยู่ในโลกของฉันได้ ฉันก็แบบมีความสุขได้โดยไม่มีคุณเนี่ย โอ้โฮ ยิ่งอยากตามเลยพอคุณไม่ตามเนาะ อืม freedom เขาหลงใหลในการในอิสระ คุณอาจจะให้อิสระเขามาก ให้อิสระเขาเยอะ แบบว่าคุณแบบ ไม่ได้แบบว่าเป็นเหมือนห้ามทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ผู้หญิง หรือผู้ชายบางคนอาจจะมีการบังคับไม่ให้เขาทำนู่นทำนี่ทำนั่น หรือว่าแบบ เฮ้ย เธอห้ามไปเจอกับเพื่อนสิ เธอต้องอยู่กับฉัน หรืออะไรประมาณเนี้ย หรือว่าขออะไรบางอย่างเนาะที่เขารู้สึกว่า เฮ้ย แบบ มันไม่มีอิสระเลยในความสัมพันธ์ แต่ว่าคุณอาจจะแบบ ทำอะไรก็ทำจ้ะ ไม่ ไม่ต้องแบบอะไรเงี้ย เออ คุณอยากทำอะไรก็ทำ อะไรอย่างเงี้ย เออ นะ แล้วก็ อืม admiration เนาะ คุณอาจจะขอบคุณในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาทำให้คุณ เอ๊ย ที่คุณ เอ๊ย ที่เขาทำให้คุณถูกแหละ <chuckles> เออ เขาชอบนะ เหมือนคุณเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทำอะ โอ้โฮ แบบ ไม่รู้นะว่าใครมาเลือกกองเนี่ย แต่ดูเป็น ถ้าเป็น ถ้าเป็นแม่หมอเอง แม่หมอก็หลงใหลเหมือนกันนะ คนแบบเนี้ย โอ้โฮ แบบ อุ๊ย แบบใครๆก็ชอบเนาะ ที่แบบขอบคุณนะในสิ่งที่คุณทำให้ฉันสิ่งนู้นสิ่งนี้ โอ้โฮ มันเป็นอะไรที่แบบ โอ๊ย มันใจฟูอะ มีคนเห็นคุณค่าสิ่งที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้จะเล็กน้อยก็เถอะเนาะ อะ Speak true นี่ไง ก็เหมือนกับนี่นะคะ เหมือนกับ true อันนี้นะ ก็คือคุณเป็นคนที่พูดอะไรตรงๆอะ่ะ คือเขาไม่ต้องมานั่งคิดเยอะอะทั้งคือเหมือนไม่ต้องมาแบบว่า มาเดาใจคุณว่า เอ๊ะ คุณรู้สึกยังไงกันแน่ คุณอะไรยังไงกันแน่เนาะแบบ คือบางคนมันต้องมานั่งเดาใจอะนึกออกปะแต่อันนี้แบบไม่ต้องมานั่งเดาใจอะคือแบบรู้เลยคุณพูดยังไงก็คือรู้สึกอย่างนั้นแหละ เออเขาชอบนะ เออ อ่ะ cycle คุณอาจจะเป็นคนที่มีการเปลี่ยนแปลงได้เนาะ อย่างเช่นสมมุติตอนแรก คุณอาจจะเป็นคนที่แบบเฮ้ย คือคุณมีการปรับเปลี่ยนตัวเองอะเออ เพื่อการอยู่ร่วมกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เพื่อมาเจอตรงกลางร่วมกัน หรือคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนอารมณ์ตัวเองได้ ได้แบบเฮ้ยได้แบบเหมือนแบบอะไรจบไปก็ช่างมันอะไรเงี้ยแบบ เออเขาชอบอะ อืม อะไรไงอีก โอ้ meditation คุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีจิตใจมั่นคงไหมคะ หรือว่าคุณเป็นคนที่มีความสงบเยือกเย็นในจิตใจ เขาชอบนะ เพราะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าการที่เวลาเราอยู่กับคนที่แบบ มีความมั่นคงทางจิตใจปุ๊บ เราจะรู้สึกมั่นคงทางจิตใจไปพร้อมกับคนคนนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาเวลาอยู่กับคุณเขาก็จะทำให้เหมือนแบบว่าเฮ้ยรู้สึกปลอดภัยอะอบอุ่นอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะ เออถ้าคุณมีความมั่นคงทางจิตใจปุ๊บคนที่อยู่ด้วยมันจะแบบรู้สึกปลอดภัยรู้สึกมั่นคงไปด้วยอะเออมันจะรู้สึกดีเวลาได้อยู่ใกล้เนาะอืมอ่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังและติดตามนะคะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ใน channel นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ